นุ๊ก สุทธิดาเตรียมกลืนแร่อีกรอบ หลังพบว่าค่ามะเร็งสูงขึ้น รายการถามสุดซอยวีคเอนด์ดำเนินรายการโดยท็อปดารณีนุชได้โฟนอินเปิดใจนุ๊ก สุทธิดา หลังจากพบว่าค่ามะเร็งสูง มันไม่ได้อาการทรุด แต่ผลเลือดค่ามะเร็งมันสูง ต้องปรับยา พอปรับยาเสร็จเอฟเฟกต์ก็เกิดบ้าง เช่นผมร่วงผิวกร้าน เดี๋ยวกุมภาพันธ์นี้ต้องไปตรวจอีกที ถ้าค่ามะเร็งสูงก็ต้องกลืนแร่อีกรอบค่ะ ซึ่งการกลืนแร่มันทำให้เราทรมานมาก คล้ายๆการให้คีโมกับการรักษาโควิด เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก กักตัวอยู่คนเดียว ด้วยความที่พอให้ยา ร่างกายเราก็จะกระอักกระอ่วน ทุกอย่างก็อยากออกหมดเลย เราต้องดูแลตัวเองอยู่คนเดียวเหมือนโควิด เรากลืนแร่ให้รังสีในแร่ไปรักษา ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง แต่ก็ทำให้เซลล์อื่นๆอ่อนแอไปด้วย ชีวิตคนเราสามารถกลืนได้แค่หกครั้ง ไม่งั้นเราจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว แต่ของนุกเพิ่งกลืนไปแค่ครั้งเดียว แต่นุกว่าคุณหมอคงไม่ได้พูดไปถึงข้างหน้า เพราะเขาก็คงกลัวคนไข้จะกังวลด้วย เพราะพอกลืนปุ๊บ คุณหมอจะไม่บอกผลอื่นๆเลย พอใกล้ๆครบรอบเช็คอีกรอบ ก็เริ่มได้คุยกันแล้วว่าค่ามะเร็งยังไม่ลง ต้องกลืนอีกรอบ วางแผนสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองยังไง อาจโชคดีที่เราผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะ โดยเฉพาะเราเคยผ่านเรื่องโรคซึมเศร้าทำให้เรารู้ว่าชีวิตเราอะไรคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ เราก็คิดแต่เรื่องความหมาย ไม่ได้คิดเรื่องผลลัพธ์ของการมีชีวิตอยู่ เราเลยไม่รู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ยาวนาน จะมีคุณค่าอะไรมากไปกว่าที่เราจะอยู่เพื่อใคร หรือทำอะไรเพื่อใครในแต่ละวัน เราเข้าใจด้วยแล้วค่ะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็ทำใจง่าย ไม่ได้คิดอะไรมาก บวกกับที่เรามีลูก ลูกมีเรื่องราวให้เราทำโน่นทำนี่ทุกวัน เลยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องตาย หรือทำไมเป็นเรา ไม่เคยคิดอย่างนั้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com